เป็นกระบี่กระบองชนิดอาวุธ ดาบสองมือ ผู้แสดงได้แก่จักริดและจักรภพ คำดี จากคณะศึกษาศาสตร์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาลมขึ้นเหนือเสียง ต่างธูปต่างเทียนขึ้นไหว้ ลูกขอไหว้พระพุทธสุดเลิศล้ำลูกขอไหว้พระธรรมแสนสุขใจ ลูกขอไหว้พระสงฆ์ผู้สุขแสน ผู้สืบแทนพระศาสนาไว้ ลูกขอไหว้คุณบิดามารดาที่อุ้มอุทรจนเติบใหญ่ ลูกขอไหว้คุณครูขอช่วยดลใจศิษย์ ขอให้มีความคิดได้เร็วไว ลูกจะตีฟันแทงอย่างไรให้มันคล่อง ไปเสมือนหนึ่งช่องน้ำไหล ลูกจะไล่รำอย่างไรให้ติดไปเสมือนหนึ่งริบตาไม้ ถ้าพบข้าศึกศัตรูขออย่ามันสู้ลูกได้ บังคมคัน อัญชลี ศิรวาท ไหว องค์อินอิทธิราชกาศ ครั้ง ไหวไตรรัตน์ฉัตรแก้ว แนวพลัง เป็นธรรมตั้งเทิดศักดิ์นักรบ ไทย ไหว คุณครู ผู้ ประสิทธิ์วิทยา วุธ ทางโลกดังดาบเพ กลยุทธ์เร่งยุทธ ไม้ รำกระบี่ ตีกระบองคล่องนี้กรีกลาย ดังเสือร้ายสิงสยามงาม ทนง ไหว คุณครูผู้สอนสั่งยุทธศาสตร์ ป้องกันชาตินานมาข้าสูง ส่ง ใจสิทธิ์ยึดมั่นนำดำรง องค์กราบลงพร้อมหน้าสาธุ การ จักริและจักรภพคำดีเป็นพี่น้องท้องเดียวกันคลานตามกันออกมาห่างไม่เกิน 2-3 นาที ทั้งคู่กินอาหารเหมือนกันแต่สันต่างกัน สัญญาณการต่อสู้ เริ่มขึ้น เอาเลยไม่ต้องสนใจดนตรีกูหาอยู่ เชื่อ มาแล้วเลย โอ้ ยังก็โกรธแค้นกันอะไรกันนักกันหนา แค่ตีไอกรีธาแค่นั้นเอง ครูพรชัยครูพรชัยอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ย ลีลาลีลาลีลาเจ้าสั้นกับเจ้ายาวเฮ้ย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  เฮ้ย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 ตายอย่าอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเตะขาดลงไปเฮ้ย เฮ้ยพี่น้องกันแท้ๆเฮ้ยเฮ้ย เรื่องแค่นี้ไม่น่าปรองดองกันได้เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่เลยไอ้สั้นไอ้ยาวไอ้สั้นไอ้ยาวเฮ้ยไอ้สั้นเฮ้ยไอ้ยาว นี่สั้นกับยาว ไม่รู้ตรงไหนมันสั้น ไม่รู้ตรงไหนมันยาว เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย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  เฮ้ยแยกหายตัวซะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาลายกระเซ็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเฮ้ย เออ เฮ้ย ขอร้อง อย่า ขอร้องเฮ้ยอย่า ไม่อยากเห็นเลือด โอ้ ย ทีมงานสตันต้องการทีมงานสตันมากนะครับใครสน ในลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้ชมการต่อสู้แบบมวยไทย ลูกขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ ไหว้แม่พระธรณี ช่วยปกป้อง ไหว้แม่พ่อ ไหว้ครูด้วยช่วยคุ้มครอง ลูกทั้งสองแสดงโชว์ให้ปลอดภัย เมื่อปล่อยหมัดเท้าเข่าศอกออกไปนี้ ขอให้มีความเก่งกล้าอย่าหวั่นไหว แสดงโชว์การต่อสู้ ด้วยมวยไทย ขออย่าให้ผิดพลาดให้อาจองค์ ไหว้เจ้าที่ ไหว้เจ้าทาง ไหว้สนาม ไหว้พระพุทธ ไหว้พระธรรม ไหว้พระสงฆ์ ไหว้อินพรหม ไหว้เทวดาให้อยู่ยง ไหว้วิญญาณนายขนมต้มผู้สูงส่งจงรับฟัง ลูกหลานนี้เป็นเลือดเนื้อ ของพระศึกษา เป็นลูกศิษย์ครูปรีชาเขาว่ากล่าว ศึกษาอยู่ณ ดินแดนตักกศิลา อันโด่งดัง เป็นที่ตั้ง เมืองมหาสารคาม นะมะพะทะนะโมพุทธายะ จิตตรงนะฝังกายาคนเกรงขาม หนุมานะหนุมานะทหารพระราม คนครั่นครามฤทธิ์หนุมานผลาญลงกา อิสวาสุอิสวาสุอิสวาสุ ให้ศัตรูกลัวตาย กายผวาเหมือนหนูน้อยเห็นนกเหยี่ยวเห็นรุ้งกา ใจผวาหนาวสั่นพลันซ่อนตัว อุกาสะอุกาสะอุกาสะ อัญเชิญพระแม่ธรณีไว้ที่หัว ใครได้ยินกิตติศัพท์ต่างขามกลัว คนทั่วทั่วมิกล้าต่อต้านฤทธี สัญญาณการต่อสู้ เริ่มขึ้น เฮ้ยจ้า เย้ เฮ้ยแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มนโทนั่งแข่งเย้เฮ้ยเฮ้ย เพลงกวาดลาน
เจ็บนะ
เฮ้ยจ้าเฮ้ย พิรุณหกดับเฮ้ย เฮ้ยหกปีกหักเฮ้ย เฮ้ย นารายณ์บาดเสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 หนุมานเหยียบตีนลงกา งูเขียวไล่ตุ๊กแก ใช้ท่ามาช้าหน่อยหนึ่งซาวแท็กช้า กว่าจะนึกได้ ขุนเจ้าชานัน จะพานุขัน ตามธรรมดาหมดแรงไปแล้ว แต่นี่เขาฟิตเขาฟิต จับพวงมาลัย หนุมานถวายแหวน และหนุมานเหยียบลงบนกายพระรามเดินลง โอ้ ยอดเยี่ยมมากๆ